เราก็บอกว่าราคาทองคำณเวลานี้เนี่ย แนะนำนะครับว่า อย่างไรก็เน้น short ง่ายกว่า เพราะว่า จุดที่จะทำให้เราขึ้นไปได้อะเราเห็นแนวต้านสำคัญเยอะแยะมากมายนะครับส่วนแนวต้านที่สำคัญที่สุดนะตอนนี้คือต้องไม่ผ่านในโซนของ สองพันหนึ่งร้อย เจ็ดสิบสี่ เหรียญถ้ายังไม่ผ่านเราจะเห็นภาพของขาลงถามว่าเฮ้ยทำไมถึงถึงให้ที่ตรงนี้ ก็คือไฮเดิมครับไฮล่าสุดของเขาที่เขา เปลี่ยนมานะครับจะเห็นนี่เลย นะครับแถวโซนของ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะนะครับยังไม่ผ่านตรงนี้ก็ยังดูเป็นขาลงนะ นะครับ โอเค อ่ะก็ประมาณนี้ ส่วนปัจจัยคืนนี้เราบอกไปแล้วนะครับว่าเกี่ยวกับเรื่องของการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี คาดคงดอกพร้อมที่จะยังไม่ลดดอกเร็วๆนี้เพราะตัวเลขไม่เข้าเงื่อนไข โอเคนี่คือภาพรวมของทองเลยนะ สรุปได้ง่ายใจความได้ใจความเลยครับ ก็ถ้าใครอยากจะเล่นในฝั่งขา short การ rebound ขึ้นมาสูงๆหน่อยนะครับแถวโซนของบริเวณเอ่อยี่สิบเอ็ดเหรียญ หกสิบเอาครับ สองพันหนึ่งร้อย หกสิบ เหรียญ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะครับแนะนำ short สั้นๆได้นะครับ stop สิ้นวันอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญ นะครับด้านบนก็ไปลุ้นกับในโซนของบริเวณ สองพัน อ่าการทำกำไรนะ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะครับ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญเป็นจุดทำกำไร ส่วนในฝั่งของบาท ค่าเงินบาทอ่อนต่อครับ